จังหวัดน่าน สองสามีภรรยานำรถเกี่ยวข้าวออกรับจ้างเกี่ยวข้าวให้กับชาวนา โดยเกี่ยวข้าวราคาไร่ละห้าร้อยบาท สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ที่แปลงนาข้าวของชาวบ้านท่าควายหมู่ที่สามตำบลชัยวัฒนา อำเภอปัวจังหวัดน่าน นายชัยยศสุชัยยะ พร้อมด้วยนางจันแรมสุชัยยะสองสามีภรรยา ได้นำรถเกี่ยวข้าวแบบเดินตามออกรับจ้างชาวบ้านเกี่ยวข้าวในพื้นที่ตำบลชัยวัฒนา โดยในแต่ละวันสองสามีภรรยาจะออกรับจ้างเกี่ยวข้าวเพื่อเสริมรายได้ให้กับครอบครัว ในช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวของทุกปี หลังจากตนเองมีที่นาไม่กี่ไร่ จึงได้เร่งกันช่วยเกี่ยวข้าวของตนเองให้แล้วเสร็จ จากนั้นก็จะตระเวนออกไปรับจ้างเกี่ยวข้าวให้กับผู้ที่มาติดต่อไว้ในอัตราราคาคงเดิม โดยคิดไร่ละห้าร้อยบาท เนื่องจากเห็นใจชาวนาด้วยกัน ถึงแม้ราคาน้ำมันจะแพง แต่ก็ยังคงคิดราคาเดิมไร่ละห้าร้อยบาทเท่านั้น ซึ่งมีผู้มาติดต่อล่วงหน้าแล้วกว่าสิบราย ซึ่งชาวนาสู้ค่าแรงคนงานไม่ไหว ที่มีค่าแรงที่สูงขึ้น วันละสามร้อยบาทถึงสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวัน จึงต้องหันมาจ้างรถเกี่ยวข้าวแทนแรงงานคนเพื่อลดต้นทุน และที่สำคัญในช่วงนี้รถเกี่ยวข้าวนั้นมีคิวจองยาวมาก ขณะนี้ยังเกรงว่าจะมีฝนหลงฤดูตกลงมาใส่ต้นข้าวที่ออกรวงแก่เต็มที่แล้ว จะทำให้เมล็ดข้าวเน่าเสียหายได้ โดยได้ตระเวนออกรับจ้างไปเกี่ยวข้าวในทุกพื้นที่ โดยเฉพาะช่วงนี้ข้าวในกลางทุ่งนาได้เหลืองอารามเกือบพร้อมกัน ซึ่งชาวนาก็จะต้องเริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้ว ส่วนรถรับจ้างเกี่ยวข้าวนั้นก็มีคิวยาว ประกอบกับช่วงกลางคืน มีหมอกลงแรงจัด ทำให้เมล็ดข้าวมีความชื้นมากกว่าปกติ จึงต้องรีบเก็บเกี่ยวข้าวให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ดีกว่าให้ข้าวมีความชื้นมากขึ้น เมื่อนำไปขายก็จะถูกหักความชื้น เงินกำไรก็จะได้ไม่มาก และไม่พอใช้หนี้กับธนาคารอีกด้วย โดยบางรายได้ว่าจ้างนำรถดูดข้าวมาเก็บเกี่ยวพร้อมนำไปขาย ซึ่งจะมีรถผู้รับจ้างบริการขนข้าวไปขายยังที่จุดรับซื้อข้าว โดยคิดราคาไร่ละ หนึ่งพัน บาท บวกค่าบรรทุกนำข้าวไปขายให้อีกด้วย ซึ่งข้าวที่ดูดขายนั้นจะตกกิโลกรัมละ แปด บาท อย่างไรก็ตาม ในช่วงนี้จะพบเห็นชาวนานำข้าวมาตากแดดเพื่อไล่ความชื้น ก่อนที่จะนำไปจำหน่าย ตามสถานที่รับซื้อข้าว เพื่อจะได้ให้ข้าวนั้นมีราคาดีกว่าอีกด้วย News ยี่สิบสี่ ประสิทธิ์สองเมืองแก่นภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน